ครับสวัสดีนะครับพวกเราทุกคนในคืนนี้นะครับผมจะสอนอีกเทคนิคหนึ่งที่ มีความสำคัญมากๆก็คือเทคนิค ที่ ทำอย่างไร จะทำให้เรา ในทุกตอนเช้านะครับหรือตลอดทั้งวันนั้นเนี่ย เราสามารถมองเห็นความดี เราสามารถมีโชคดี แม้ในโอกาสที่พบโชคร้ายได้ คือเห็นดีในความร้ายได้ ทำอย่างไร ที่จะเทรนสายตาของตัวเอง ให้มองเห็นสิ่งดีๆแม้ในความโชคร้ายได้ แม้ในความไม่ดีได้ เทคนิคที่ผมใช้เป็นอย่างนี้ครับ อย่างแรกเลย ในทุกตอนเช้าเนี่ยผมจะไม่เสพข้อมูลลบนะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรก็ตาม ข่าวฆาตกรรมข่าวอะไรก็ตามผมจะไม่เสพนะครับ ผมจะเสพข้อมูลที่เป็นโพสิทีฟก่อนก็คือ ฝ่ายเสียงอปมัญญาที่ผมแนะนำพวกเราเนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการแผ่เมตตานะครับหรือว่าเสียงสวดชินบัญชรเสียงสวดพาหุงนะครับหรือว่าเสียงปรับคลื่นสมองเสียงน้ำไหลนะครับเสียงลมเสียงทะเลที่เป็นหาโหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตผมจะฟังสิ่งพวกนี้ก่อน อีกอันหนึ่งก็คือผมจะมอง จะอ่านนะครับ ใน หนังสือที่เป็นหนังสือเล่มเล็กๆที่เป็นข้อความที่เชิงให้กำลังใจนะครับหรือแม้กระทั่งว่าข้อความที่ผมจะต้องทำในตอนเช้าและผมก็จะเขียนในแง่มุมเชิงบวกให้กับตัวเองเช่น ผมจะทำงานวิจัยชิ้นนี้ชิ้นนี้นะครับในส่วนของบทคัดย่อหรือในส่วนของบทอภิปรายผลให้เสร็จและผมทำได้ผมมีความสุขกับการทำผมหยิบขึ้นมาผมจะอ่านสิ่งนั้นก่อน แล้วก็ผมก็เขียนไว้ตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะครับว่า positive ที่ผมอยากจะเจอนั้นคืออะไรนะครับพอตื่นเช้ามาผมก็จะอยู่กับมันเนี่ยนะครับเป็นจังหวะแรก ตรงนี้มันสำคัญมากเลยครับท่านทั้งหลายการอยู่กับความรู้สึกบวกหรือว่าสิ่งบวกๆตั้งแต่เช้าตรู่ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย มันค่อนข้างฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกอย่างดีมากเพราะว่าก่อนหลับหนึ่งนะครับกับตอนช่วงที่ใกล้ๆจะตื่นเช้าหรือว่าตื่นเช้าขึ้นมาหนึ่งกล้ามเนื้อร่างกายต่างๆอยู่ในโหมดแห่งความผ่อนคลายจิตใต้สำนึกเปิดรับข้อมูลได้ดีมากนั่นคือมันมีความเป็นสมาธิอย่างอ่อนๆตามธรรมชาติฉะนั้นข้อมูลอะไรก็ตามที่ใส่ไปในช่วงใกล้ๆจะหลับนะครับกับในช่วงที่ตื่นเช้ามาเนี่ยข้อมูลนั้นน่ะจะไปเชื่อมกับรหัสของพลังจักรวาลนะครับไปเชื่อมกับรหัสของธรรมชาติซึ่งแล้วแต่คนจะมองหรือใช้คำว่าอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่ามันจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เราปรารถนาน่ะเข้ามาหาเราได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเราคิดลบคิดร้ายคิดไปในทางว่าชีวิตมันต้องแย่แน่นอนจะต้องมีตรงอุปสรรคโอ้วันนั้นทั้งวันเนี่ยสังเกตดูนะครับจะมีแต่สิ่งแย่ๆจะมีแต่สิ่งที่มันไม่ได้อย่างที่ใจเราอยากให้มันเป็น นะครับนั่นวิธีที่หนึ่งนะครับ ทุกตอนเช้าหาอะไรก็ตามที่เป็นบวก คำที่ตัวเองเขียนให้กำลังใจว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จหาอะไรก็ตามเอามาดูแล้วซึมซับเอาพลังนั้นเข้ามาที่ตัวเองนะครับยิ้มก่อนไปแปรงฟันยิ้มให้ได้นะยิ้มให้ใจมันยิ้มนะครับก่อนไปอาบน้ำนะครับนั่นแหละครับวันนั้นทั้งวันของคุณจะโชคดี กับอีกข้อที่2นะครับกับเทคนิคที่ทำอย่างไรจะเทรนสายตาของตัวเองให้มองเห็นสิ่งดีๆในความร้ายนะครับให้มองเห็นความเป็นบวกความเป็น positive ต่างๆนะครับในแต่ละวันในตอนเช้าได้นะครับ เทคนิคนั้นก็คือเทคนิคที่ผมใช้โดยการเขียนแปะโน้ต ในจุดที่สามารถเห็นได้นะครับ เป็นข้อความนี้ครับ ในวันนี้ผมมีโชคดีอย่างน้อย3เรื่อง ในวันนี้ผมมีโชคดีอย่างน้อย3เรื่อง คำคำนี้นะครับเหมือนกับคำเล็กๆนะครับท่านทั้งหลาย แต่ว่ามันให้พลังมาก มันให้พลังกับผมมาก คือ ผมได้สั่งสมองของตัวเองนะครับสั่งจิตใต้สำนึกของตัวเองว่าผมจะมีโชคดี ฉะนั้น ไม่ว่าผมจะทำอะไรมันจะแย่ขนาดไหนสมองของผมจะพยายาม บอกตัวเองว่ามันมีสิ่งที่ดีๆอยู่ มันเป็นการสั่งสมองแล้วสมองจะสั่งเราโดยไม่รู้ตัวให้เราคิดหรือหาสิ่งดีๆมาให้ได้มันเป็นการบังคับที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับบังคับร่างกายผ่านข้อมูลของสมองและผ่านข้อมูลของจิตใต้สำนึกผมยกตัวอย่างครับ พอผมเขียนไว้แบบนี้ว่า วันนี้มันจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างน้อย3อย่างแน่ๆเนี่ยนะครับวันนั้นรถมันเสีย ขับรถไปแล้วรถเสียครับท่านทั้งหลายเชื่อไหมครับว่า พอสั่งตัวเองไว้ว่ามันจะต้องโชคดีแต่รถเสียเนี่ยมันจะโชคดีได้ยังไงใช่ไหมครับ ปรากฏว่า สมองมันก็คิดขึ้นมาเองของมันครับว่าอ๋อ มันดีนะมันเสียแต่มันไม่เกิดอุบัติเหตุ อ๋อมันดีนะรถมันเสียกลางทางแต่ว่ามันก็ได้จอดในที่ที่เหมาะสมคือที่ร่มนะครับ มันดีนะรถมันเสียกลางทางแต่ก็มีคนช่วย มันดีนะรถมันเสียกลางทางค่าซ่อมอะไรก็ตามก็ไม่ได้แพงมากเลยนะครับ นี่มันคิดขึ้นมาเองของมันเลยนะ ที่แรกก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเราคิดอย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไงเราควรจะโวยวายเราควรจะหงุดหงิดนะครับ แต่ก็มาได้ ความจริงของข้อที่เรื่องของจิตใต้สำนึกที่ตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญนี่แหละว่าอ๋อก็เรามีโน้ตอยู่แผ่นหนึ่งในบรรดาโน้ตหลายๆแผ่นมากนะครับของผม แผ่นนี้มันเขียนว่าฉันโชคดี ฉะนั้น สิ่งไหนมันเกิดขึ้นนะครับที่คนอื่นมองว่าร้ายก็ตาม สมองของผมเนี่ยจะดึงให้ผมไปค้นหาความโชคดีในเรื่องนั้นได้ มันก็ทำให้ผมยิ้มได้อันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเทคนิคนี้ เขียนแปะโน้ตว่าวันนี้ฉันมีความโชคดีอย่างน้อย3เรื่อง ฉันมีความโชคดีอย่างน้อย3เรื่อง อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีความสำคัญมากๆเลย ก็คือเรื่องของหนี้สิน เพื่อนสมาชิกหลายๆคน ที่ inbox มาหาผมก็จะ มีปัญหาเรื่องของหนี้สินกันแล้วก็มีความทุกข์กับเรื่องนี้นะครับ ด้วยการเขียนโน้ตเนี่ยผมอยากจะเชียร์พวกเราเขียนโน้ตอย่างนี้แปะไว้เลย ที่กระจกในห้องน้ำนะครับหรือว่าที่หัวเตียงหรือว่าที่ไหนก็ได้ที่ ตอนเช้าคุณตื่นมาเห็นเลยอ่ะแล้วคุณอ่านมันอ่ะเที่ยงคุณก็เห็นตอนไหนคุณก็เห็นนะครับหาตำแหน่งที่คุณเห็นเนี่ยแล้วก็คุณแปะ ข้อความที่ผมอยากให้เขียนก็คือเขียนตรงๆตรงๆเลยครับ ว่าคุณอยากรวยและก็บอกเลยว่าฉันเป็นคนรวย ฉันหมดหนี้ใช้คำนี้ตรงๆไปเลยนะครับฉันหมดหนี้ฉันเป็นคนรวยแล้วก็เขียนเพิ่มไปว่าอีกโน้ตหนึ่งนะครับว่าฉันมีช่องทางในการหาเงินอย่างสุจริต ฉันมีคนให้โอกาสในการหาเงินอย่างสุจริต ฉันมีเพื่อนช่วยดึงช่วยดัน ช่วยสนับสนุนกันเพื่อ ความร่ำรวยอย่างสุจริตนะครับฉันมีช่องทางมีวิธีการในการชดใช้หนี้หมดหนี้อย่างสุจริตให้เขียนแบบนี้เลยนะครับ และอันนึงที่ผมเขียนให้กับตัวเองนะครับผมเขียนนะ ผมมาสอนพวกเราเนี่ยคือผมทำด้วยนะครับทำมาก่อนทำมาตั้งนานแล้วแล้วก็ได้เข้ามาดูว่าผลลัพธ์ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองนี่มันโอเคอ่ะก็เลยเอาประสบการณ์เอาหลักจิตวิทยาเอาความรู้ที่ตัวเองมาเนี่ยไม่ใช่ความรู้ทื่อๆความรู้ที่ตัวเองเอามาลองทำแล้วมัน work นะครับคนไข้โดยส่วนใหญ่ทำแล้ว work เนี่ยก็เอามาบอกมาสอนพวกเราฉันอย่าอายที่จะบอกว่าตัวเองอยากรวย หรืออย่าอายที่จะบอกว่าฉันมีช่องทาง A B C D มากมายที่ทำให้ฉันหมดหนี้เขียนไปเลยครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามเรื่องการรวยเลยพระองค์ไม่เคยห้ามนะครับ แต่พระองค์ห้ามคือวิธีการที่ได้มาของเงินนะครับถ้ามันเป็นวิธีที่บาปมันก็ผิดที่ตรงวิธีนะครับ ฉะนั้นเขียนอย่างนี้ไปเลยนะครับเขียนอย่างนี้ มีข้อความหนึ่งที่ผมใช้กับตัวเองนะครับผมใช้คำว่า ฉัน มั่งคั่งทุกด้านและทรงธรรมมั่งคั่งก็คือภาษาอังกฤษที่ wealth นะครับแปลว่าความมั่งคั่งความสมบูรณ์นะครับความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์ คำนี้เนี่ยเป็นคำที่หมายถึงว่า เราไม่ได้ต้องการแค่มีเงินนะแต่เราต้องการที่จะสมบูรณ์ทางด้านสุขภาพด้วยสุขภาพเราดีด้วยสัมพันธภาพในครอบครัวเราดีด้วยครอบครัวเราดีด้วยงานเราดีด้วยนะครับสัมพันธภาพที่ทำงานเราก็ดีด้วยญาติพี่น้องรักใคร่กลมเกลียวกันสามีภรรยาถูกกันลูกก็ดีเป็นอภิชาตบุตรนะครับเงินก็มีสุขภาพก็ไม่เสีย คือเราเอาทุกด้าน แล้วเมื่อเอาทุกด้านแล้วเนี่ยผมอยากเชิญชวนพวกเราเขียนเหมือนอย่างที่ผมเขียนก็คือ ฉันมั่งคั่งทุกด้านและทรงธรรม คำว่าทรงธรรมนี่สำคัญมากเลยนะครับที่ต้องมีกำกับทุกอันเพื่อให้จิตใต้สำนึกมันล็อกเส้นทางตัวเองว่าจะทำมาหากินอะไรก็ตามต้องสุจริต จะทำมาหากินอะไรก็ตามต้องเป็นสัมมาอาชีวะ จะทำมาหากินอะไรก็ตามจะต้องเป็นกุศลน่ะมีกุศลเป็นฐานน่ะนะครับ นั่นแหละครับฉันมั่งคั่งทุกด้านและทรงธรรมจิตใต้สำนึกจะไม่พาคุณไปทำอาชีพที่แย่ๆเลยนะครับค้ายาเสพติดมันไม่พาคุณไปทำนะครับทำไปโกงชาวบ้านเขาไปเล่นการพนันมันก็จะไม่พาคุณไปทำคุณจะมั่งคั่งทุกด้านและทรงธรรมทำแบบที่ผมเขียนนี่นะครับ เพิ่มอีกนิดนึงสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ มีบุญประเภทลาภลอยนะครับก็ไม่รู้ล่ะว่าใครเคยใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติมานะครับใส่บาตรพระอรหันต์ออกนิโรธสมาบัติมานะครับแล้วบุญลาภลอยนั้นน่ะ รอให้ผลอยู่นะครับแต่พอมาชาตินี้คุณยากจนข้นแค้นอะไรก็ตามผมเชิญชวนคุณเขียนโน้ตเพิ่มอีกอันหนึ่งว่าฉันมีลาภลอยเขียนโน้ตนะครับ ฉันมีลาภลอย ฉันมีลาภใหญ่ลาภลอยลาภมากฉันมีลาภใหญ่ลาภลอยลาภมากลาภที่เกิดโดยความบังเอิญความไม่ตั้งใจลาภที่มากกว่าการลงทุนฉันเป็นคนได้สิ่งนั้นและให้คุณทำความรู้สึกว่าเชื่อนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ผมสรุปอีกทีหนึ่ง สำหรับปัญหาเรื่องหนี้สิน 1เขียนตรงๆไปเลยว่าฉันหมดหนี้สิน นะครับ 2ฉันรวยและทรงธรรม หรือ3ฉันมั่งคั่งทุกด้านและทรงธรรมต้องมีคำว่าทรงธรรมด้วยนะครับลูกศิษย์ในกลุ่มบุญบำบัดขาดคำนี้ไม่ได้นะครับเพราะเราจะไม่ทำอาชีพที่ เป็นอาชีพผิดกฎหมายนะครับ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญเขียนตรงๆไปเลยครับว่าฉันมีลาภใหญ่ลาภลอยลาภมาก ฉันได้ลาภโดยบังเอิญเสมอนะครับเขียนแบบนี้ไปนะครับเขียนแบบนี้นะครับโอเคนะครับ